วันนี้พามาดู ต้นทุเรียน อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ <coughs> ช่วงนี้ปลายเดือนเมษาแล้วนะครับ ต้นทุเรียนยังไม่มีดอกนะครับ สภาพต้นทุเรียนต้นใหญ่ ก็ยังไม่มีดอกนะครับ ต้นนู้นก็ นะครับ ดอกก็ยังไม่มี ต้นนั้นก็ยังครับ ไม่ยังไม่มีดอก ฝั่งนู้นก็ยังไม่มีดอก นะครับ คือที่มันไม่มีดอกเนี่ยผม เข้าใจว่าอาจจะเพราะผมปลูกไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ มันก็เลยยังไม่ให้ดอก ผมใส่แค่ ปุ๋ยไม่ได้ฉีดสารไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่า อีกอีกฝั่งหนึ่ง แปลงติดกันนะครับเขา ฉีดสารเคมี แต่ตอนนี้เขาบอกว่า ทุเรียนของเขาก็ออกลูกน้อยนะครับ แต่ของผมนี่คือมันก็มีออกนะครับ ต้นนั้นต้นนี้ครับต้นนี้ก็มีออก แต่ว่าลูกมันน้อย นะครับปีนี้คาดว่า ทุเรียนสวนนี้น่าจะ น่าจะอดกินละครับ ต้องรอกันปีต่อไปครับ